เธอ ลูกชายแล้วว่าแบบใหม่เกิน ล่าสุดนุนิวนะคะชวรินทร์นะคะไปออก BUFF Talk มาล่าสุด คือดิฉันน่ะล่าสุด react นุนิวก็คือเพลงขึ้นใจนะคะแต่ว่ามันหลงไม่ได้เพราะมันไม่มีเพลงเนาะ แต่ว่าเนี่ยผลงานล่าสุดนุนิวเมื่อ สิบสาม สิบห้า นาทีที่ที่ผ่านมานุนิวไปออก BUFF Talk นะคะ อี พี หกสิบแปด ที่ช่อง Buffalo Gag ดิฉันก็จะเลยเชิญชวนทุกคนนะมา react กันแล้วก็มาดูด้วยกันนะคะขออนุญาตพี่ๆ Buffalo Gag ทุกๆคนด้วยนะคะเราชื่นชอบผลงานของพี่ๆทุกคนอยู่แล้วแต่ว่าวันนี้ขออนุญาต react ใน อี พี นี้เถอะเพราะว่าหนูก็เป็นแฟนคลับน้องนูนิวชวรินนะคะก็เลยอยากจะขออนุญาตขออนุญาตละกันนำคอนเทนต์บางส่วนนะคะมา react เพื่อพูดคุยกันกับแฟนคลับ ทุกๆคน เธอว่ามันจะตลกไหมฉันว่าตลกนั้นน้อยแน่นอน แล้วคือเราไม่คือเราอ่ะไม่ค่อยเห็นมุมนุนิวแบบตลกตลกแบบขนาดนั้นนะอยากจะรู้ว่านางจะแก้ปัญหาเฉพาะหน้ายังไงนางจะไปยังไงนี่แหละมามาดูกันค่ะดูด้วย แค่เห็นหน้าน้องกูก็ตลกแล้วว่าตอนเนี้ย หนึ่งคาดเดาไม่ได้จริงๆนะกูบอกเลยพร้อมค่ะหนึ่งสองสามไป
你叫什么名字
จ้าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พูดชัดมากเลยนะครับ
เห็นไหมฮะ คือการพูดของพี่มันจะมีมีปลาทูไหม
ปลาทูซื้อมาด้วยครับ
ซื้อดูกี่ตัว
วันนั้นซื้อมาหลายเข่งเลยครับ
แต่ปลาปลาทูนี่ซื้อมันต้องซื้อมาสองตัวน่ะ ถ้า ถ้าซื้อสามตัวนี่เป็นปลาที่
มาที่
ยากกว่าโอเน็ตที่ผมเคยสอบตอนม หก อีก
เอ
เนี่ยเห็นไหม
อยากกว่าโอเน็ตที่ผมตอบตอน
แค่นี้ก็ พวกคุณก็รู้แล้วใช่ไหมว่านุนิว จำศัพท์ไม่เก่งเลย
กำศัพท์ไม่เก่ง
ถ้าไม่ได้มาออกรายการนี้ผม น่าจะไม่รู้ตัวเองเลยครับว่าตัวเองแบบ
โอ้ ผมผม
เรื่องนี้น่าจะไม่ได้แล้ว
ผมผิดหวังในตัวนุนิวมากๆ
ไอ้คนน่ารัก
โอ้ย
เอ้ย เอ้ยคนน่ารัก
แต่นี่คือเรานอนหลับไปแล้วนะหลับไปแล้วเจอความมืด ความเงียบ มองไม่เห็น
ตั้งแต่วันนั้นมาผมไม่เคยลืมเลยว่าผมเคยมีประสบการณ์แบบไหน
อืม
มันมืด
มืดทั้งมืด
มองอะไรไม่เห็นแล้วมันก็เงียบด้วย
มอง
มันเป็นความทรงจำที่เลวร้ายแล้วก็แบบ
โอ้
ไม่อยากพูดถึงเลยครับ
BUFF Talk.
ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ
เอ้ยลูกชา ย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พบกับรายการ Buff Talk
บับทอก
รายการที่เราจะถอดสมอง และมาลองคุยกันครับ
ถอดสมองแล้วมาเราคุยกัน
สำหรับวันนี้อยู่กับ นุนิวสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ถอดสมองแล้วลองคุยกัน
เริ่มด้วยการ
เอาจริงๆดิฉันไม่เคยดู BUFF Talk จบเลยนะวันนี้จะจะลองดู
ให้แนะนำตัวก่อนดีกว่านะครับ
BUFF Talk แบบจบ
แนะนำตัวกับกล้อง ว่าชื่ออะไร
คือดิฉันน่าตลกแล้วจะก็ดูดูไม่จบ
นะครับ
ครับ
แต่แต่แต่ ต้องแนะนำทั้งหมดสาม สามกล้องเลยครับเพราะเรามีสามกล้อง
ครับ
อืม
ครับ
ใช่ครับ
แนะนำทั้งหมดสามกล้องเลยครับ
อ่าได้ครับ
ครับ เอ้ยน่ารักมากเลยลูกชาย
สวัสดีครับ นุนิวครับ
น่ารักมาก
สวัสดีครับ นุนิวครับ
ครับ เออ
สวัสดีครับ นุนิวครับ
ลูกกูต้องมาทำอะไรแบบนี้ด้วยแล้ววะ
ตอนตอนถอนหายใจนี่คือไงคือแบบ เอ๊ะเราทำทำไมวะอะไรอย่างนี้หรือไง
อ๋อไม่ครับรู้สึกว่า ตื้นตันใจครับ
ตื้นตันใจ
อ๋อไม่แต่ไม่เคย ไม่เคยแนะนำตัวสามกล้องอย่างนี้ใช่ไหม
ก็ที่อื่นไม่เคยนะครับน่าจะที่นี่ที่แรก
ไม่เคยนะครับ
อ่าถูกต้องเพราะว่า
ครับเลยรู้สึกแบบ
ที่ที่แรกเวอร์
ตื้นตันครับ
รายรายการเรามันมันแตกต่างนิดนึงเพราะ ต้องแนะนำสามกล้องเพราะว่า ห้องตัดต่อเราเป็นจอ iMac นะครับมัน
iMac
อืม
จอสามกล้องมาต่อกันมันจะ
ครับ
ค่อนข้างใหญ่คุณภาพเราค่อนข้างสูงครับรายการเรา
คุณภาพสูง
นะฮะ
อ๋อ รู้สึกเป็นเกียรติมากเลยครับ
อ่า
ที่หน้าผมจะได้ไปอยู่ในจอ IMAX
ใช่ครับ
ทั้งสามหน้าเลยครับ
ทั้งสามหน้าใช่ครับแล้วก็ ทานุนิวขยับตัวแรงๆ หรือว่า สั่นเก้าอี้อะไรเงี้ยคนดูก็จะ
รู้สึก
สัมผัสได้ด้วยเพราะว่าของเราจะฉายในรูปแบบ โฟร์ ดี เอ็กซ์
ออกเป็น โฟร์ ดี
อ๋อ
อ๋อ
เอ็กซ์
ครับครับก็
งั้นเดี๋ยวผมลองสั่นดู
ได้ครับได้ ลองลองดู
ถูกต้องครับ
นี่ มาถึงนี่เลย
อุ้ย
เห็นไหมฮะคือ
มึงแล้วทำไมกูต้องเล่นตามด้วยอ่ะ มึงเราอยู่ในจุดที่เราเล่นตามศิลปินแล้วเนาะเรารักเขาขนาดนั้นแล้วอะ
คุณนี่อย่าอย่าอย่าทำอย่างนี้บ่อยเพราะว่าเดี๋ยวไม่มันจะไม่พอดีกัน เนี่ยเห็นไหมฮะ
มันสั่นมันสั่น
ดีอะครับ
ทราบครับ
นะดูนิว อย่า
เออ
อ่ะยังยังนะครับ
ยังครับยังยัง
ยัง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 
มันกำลังจะเข้าสู่
มึงพวกเราทำอะไรกันอยู่เนี่ย ใครพาหนูนิวไปรายการนี้
อยากรู้เรื่องการศึกษามานะครับ หนูนิวเรียนจบอะไรมาฮะ
ผมเรียนที่มเกษตรศาสตร์
มเกษตรศาสตร์
หนุ่มเกษตร
เรียนคณะมนุษยศาสตร์สาขาภาษาจีนครับ
ครับผม
โอ้ คือเราเลือกที่จะศึกษาเรื่องภาษาจีนโดยเฉพาะเลย
ใช่ครับ
ทำไมเสียงมันอู้วะ
โอ้โหทำไมครับเราเราชอบภาษาจีน เพราะอะไรฮะ
รู้สึกว่าภาษาจีนน่าสนใจครับ
ครับ
อืมแล้วก็มองไปถึงอนาคตด้วยหรือเปล่า
แล้วก็ครอบครัว ใช่ครับมองว่าในอนาคตเราน่าจะต้องได้ใช้แล้วก็ครอบครัวเอ่อเป็นคนจีนด้วยครับ
อืม อืม แสดงว่า
อ๋อครอบครัวเป็นคนจีนด้วย
ก็มีความสามารถในการพูดภาษาจีนได้ได้เป็นเป็นเป็นต้นทุนอยู่แล้วด้วย
อ่ะแน่นอนอยู่แล้ว ได้เป็นอย่างดีได้เป็น
อ๋อไม่มีครับ
อ๋อไม่ไม่มี
ไม่มี
ครอบครัวเป็นคนจีนแต่ว่าพูดจีนไม่ได้ครับ
อ๋อไม่ได้ก็เราก็เลยต้องศึกษาเรื่องนี้
ครับ
เพิ่มเติม
จริงๆก็ไม่เกี่ยวกับครอบครัวครับ
อืม
ก็แค่อยากเรียนเองครับ
อยากเรียนเอง
แค่อยากเรียนเอง
แต่พอพูดถึงเรื่องครอบครัวมา ต้องบอกเลยว่า เป็นครอบครัวคนจีนเหมือนกันครับ
ครับ
ที่มาทางบ้านพี่ใช่แต่แต่
อืม
อืม
หน้าตาอาจจะไม่ค่อยเป็นทางจีนนิดนึงอาจจะดูเป็นฟินแลนด์นิดนึงมันมันก็อาจจะหลายคนอาจจะไม่รู้อันนี้คือบอกเลยว่าเป็นเชื้อสายจีน
ฟินแลนด์เฮลซิงกิ
ผมว่าพี่เดียน่า
ค่ะ
หน้าตาดูเหมือนคนฟินแลนด์เหมือนกัน
ใช่
อ่า
ใช่ใช่น้อยคนมากที่จะมองออกนะครับพอบางคนจะคิดว่าโอ๊ยเป็นคนเชื้อสายจีนหรือเปล่า
เออ ค่ะพี่ อืมอืมอืม
อืม
แต่นี่ไม่ใช่เป็นเชื้อสายฟินแลนด์
เป็นฟินแลนด์
อะไรอย่างเงี้ยเออคือคือ อ่าแต่อากงที่เขาแบบมาจากเมืองจีน
อ
ก็มีความเป็นืลูกครึ่ง
ม
ลูกครึ่งจีนไทยจีน
ลูกครึ่งจีนไทยจีน
ก็เลยมีความสามารถในการพูดภาษาจีนได้ด้วยนะครับ
ค่ะ
อันนี้เราเรียนจบภาษาจีนมาโดยเฉพาะก็แสดงว่าเราตอนนี้ก็คือพูดภาษาจีนได้แล้ว
อืม พูดได้ครับ
ได้ลองลอง สนทนากันนิดนึงแล้วกัน
พูดภาษาพูดสนทนากันนิด
ใช้ภาษาจีนใช่ไหม
อ่าได้เลย
นึงด้วยนะ ได้ครับ
ทักทายกันอะไร
ทักทายกันอะไรอย่างเงี้ย
ยาสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
คุณนูนิว
คงลูกนิว
วันนี้กินข้าวหรือยังครับ
哦，今天我吃饭了。
โอ้แง่รู้เลยว่ากินข้าวมันไก่มาใช่ไหม
ข้าวมันไก่
啊，不是不是，没有吃海南鸡。
เห็นไหม ทุกคน อ้วนนี่ฟังออก
แม่ดูดิพูดเลย
หรือนี่ กินกินน้ำอะไรมา
呃，今天我喝
อย่ายาวมากอ้วนนี่อ้วนรอฟังอยู่เอาเร็วๆเลย
เลย
今
กินน้ำอะไรมา
嗯，今天我喝白水。
บาช่วย
โอ้ ไปช่วยคืออะไรทุกคนอาจจะงงใช่ไหมแต่อ้วนนี่รู้เลย
บาช่วย
น้ำเปล่า
น้ำเปล่า
กินน้ำเปล่า
อุ้ย
ถูกไหมฮะ
เปล่าเฉา
ถูกครับ
เห็นไหมครับ
ถูก
คือน้อยคนนะครับที่จะมีความสามารถแบบผม
อ่ะถูกต้อง
นะฮะ การแบบเอาภาษาจีนภาษาไทยมาผสมผสานกันแบบนี้
ฉันเกลียด หน้าน้องอ่ะหน้าน้องคือทำตัวไม่ถูกตอนเนี้ย
มหัศจรรย์มากเลย
ทีนี้มาถึงผลงานบ้างครับ
มึงเราได้อะไรจากการดูรายการดีวะ
อย่างที่รู้กันนุนิวก็เล่นซีรีส์มาด้วยนะครับแล้วก็ ซีรีส์ที่สร้างชื่อเลย ก็
ค่ะ
อืม
คือเรื่อง Cutie Pie
คิวที่พาย
นิ่งเฮียก็หาว่าซื่อ
นิ่งเฮียก็หาว่า
ครับ
ถูกไหมฮะ
ซื่อค่ะ
คืออยากรู้ว่านิ่งเฮียก็หาว่าซื่อเนี่ย ซื่ออะไร
ซื่ออะไร
วันนั้นพอดีแม่ให้ไปซื้อกับข้าว
ซื่อกับข้าว
ซื่ออะไรมากินนะ
ซื้อน้ำพริกกะปิมากินครับ
ซึ่งน้ำผีกาแฟ
ซื้อน้ำพริกกะปิมากินนะ
มึงมันน้อง
คือเรานี่
มานั่ง
น่ารักมากเลยเนาะ
กินเผ็ดนะเป็นคนกินเผ็ดเลยอะ
ใช่ครับเป็นคนกินเผ็ด
กินเผ็ด
ก็กินกันในกองเลยครับ
โอ้
เราก็ซีดซาด
มีมีปลาทูไหม
สีซ่า
ปลาทูซื้อมาด้วยครับ
ซื้อดูกี่ตัว
เธอหนูดิวน่ารักมากเลยอ่ะ
ตอนนั้นซื้อมาหลายเข่งเลยครับเพราะว่า
ไล่เข่งเลย
คนในกองค่อนข้างเยอะครับ
แต่ปลาปลาทูนี่ซื้อมันต้องซื้อมาสองตัวน่ะถ้า ถ้าซื้อสามตัวนี่เป็นปลาที่
มาที่
ปลาที่
อ่าปลาทูนี่สองตัว
เอ
อ๋อ
อ๋อ
อ
วันนั้น
ก็กินกินกันทั้งกองเลย
กินกันเยอะมากเลยครับวันนั้นนี่ซีดซาดปาก
กลายเป็นคน
เผ็ด
กะปิเผ็ด
มึงรู้กูเป็นคนใต้ไปแล้วตอนนี้ <laughs> เป็นคนใต้ไปแล้ว
ปากนี่บวมเลย
บวมมันฉีดฟิลเลอร์มาเลยครับ
บวม
โอ้โห
ไม่จีบฟิลเลอร์
แล้ว อร่อยไหมอ่ะ
โอ้อร่อยครับถ้าไม่อร่อยก็ไม่น่าจะซื้อมากินนะ
โอ้โหก็กินน้ำพริกกะปิอย่างเดียวเลยกับปลาทูอะทั้งทั้งนั้นทั้งกองทั้งกล่องเลยอะ
จะขออนุญาตไม่ react หมดแล้วกันนะคะเพื่อเพื่อเป็นแบบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นให้เกียรติกับรายการด้วยเนาะ
ใช่ครับก็นั่งจิ้ม ปลาทู
กิน
แล้วก็ถ้าสมมติว่าแบบ
กินกับข้าวเนี่ยข้าวซวยเนี่ย
ไม่กินข้าวด้วยครับ
อาจจะแบบสักครึ่งนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไม่กินกินแต่ น้ำพริกเลย
กินแต่น้ำพริกครับ
สดน้ำพริกกิน
ใช่ครับนี่คนเขาจะเอาปลาทูไปจิ้มน้ำพริกแต่อัน
อืม
โอ้
นี้ เอาน้ำพริกไปจิ้มปลาทู
พริก ไปจิ้มปลาทูเอาปลาทูจิ้มูน้ำพริกอันเนี้ยปกติเลยใครๆก็ทำกัน
น้ำจิ้มไปมาท เออเออเออ
ใช่ครับ
แต่นี้
แต่นี่
แต่นี้เราเรา
เอาน้ำพริก
เอาน้ำพริกไปจิ้มปลา
จกลงไป
จับน้ำพริก
ทู
จก
ปั๊บ
แล้วจิ้มปลาทู
จิ้มปลาทูปุ๊บ
เออ
แล้ว
แล้ว กินเข้าไปไม่ได้ใช้ช้อนด้วย
กินเข้าไป
ไม่ใช่ครับ
โอ้น้ำพริกก็ก็ไล่มาตามมือมาถึงข้อศอกเลย
เออ
ก็ไล่เลยครับ
เวลากินก็กินปุ๊บก็ต้องเก็บตรงนี้ด้วยเหลียให้หมดเลยแคน
เลีย หมดเลย
โอ้โห ไป
น้องจะขำอ่ะ
นี้เข้าไปห้าใครในกองนี้แต่ละคนโอ
น้องจะข้ำอ่ะ
หู
แต่ละคนนี้
สงสารน้องอ่ะ
นัวมากเลยครับแล้วบางทีไล่ลงมาไม่ได้ถึงแค่นี้
เอา
มันไล่ลงมาถึง
มันก็ยุงสิทีเนี้ย
ลงสักแลเลย
ทำไม่ได้ตัวเองเลียไม่ถึงทีนี้
ไม่ถึง
เดือดร้อนเพื่อนนั่งข้างๆอ่ะ
โอ้
เอ้ยมึงช่วยกูหน่อยเว้ยเอามา ปั๊บตรงนี้ปั๊บนอกจากความแบบอร่อยน้ำพริกปลาทูแล้วอร่อยด้วยเสี้ยวด้วยอ่ะ มันได้สองอย่างพร้อมกันเลย
สงสารน้องอ่ะ
ถือว่าเป็นมือที่ครบเครื่อง
น้องต้องมาเจออะไรแบบนี้ครบเครื่อง
โอ้โห กินเอาอย่างนี้เว้ยกินลี
โอ้
ผัดกันอย่างเงี้ย
สนุกได้ออกกำลังกายด้วย
โอ้โห ก็
น่ารักเนาะ
เป็นการกิน น้ำพริกปลาทูที่ไม่เคยเจอที่ไหนมาก่อนเลย
ผมก็เพิ่งเคยเจอเป็นครั้งแรกที่กอง
นะ
มึงอันนี้คือภาษา
นั้นเลย
โอ้โห
อะไร
แต่ถ้าใคร
ภาษาใต้แล้วนะ
ใครเฮ้ย นึกภาพไม่ออก คุณลองดูจับน้ำพริกก่อน
จก
อันดับแรกต้องน้ำพริกก่อนเลยเต็มเต็มมือเลย
จ้วง อืม เต็ม
เออ
มาแล้วไล่แล้วไล่ ป๊าบแล้วก็จิ้มปลาทูป๊าบ
ป๊าบ
ไล่กินที่มือเสร็จถ้ามาถึงเนี้ย ถ้าคุณกินอยู่ คุณมองห้าเลยใครใครอยู่ตรงนั้นเรียกเฮ้ยมึงมานี่หน่อย
เออ มึงมานี่หน่อยมาเหลียเจอกันแหละกู
มาเลียจักแหลกูให้หน่อย พี่ได้ข้อมูลมาว่า นุนิวเนี่ยมีความสามารถพิเศษอย่างหนึ่งก็คือเกี่ยวเรื่องเกี่ยวกับแบบคำศัพท์ต่างๆอะไรเงี้ยแบบ
อีกนิดนึงก็คือแบบ
อืม
เชี่ยวชาญมากๆเลย
สงสารหนูนิวอ่ะ
นุนิวบอกเลยว่านุนิวเป็นคนที่จำศัพท์เก่งมาก
พี่เบียร์น้องสงสารหนูนิว
อันนี้จริงไหม
จริงครับ
จริงใช่ไหมคือเราสนใจเรื่องศัพท์หรือไง
ใช่ครับรู้สึกว่าผมเป็นคนชอบเรียนภาษาครับรู้สึกว่าคำศัพท์แต่ละภาษาน่าสนใจมากเลยชอบจ
อืม อย่างอย่างที่ว่าเราเรียนก็คือภาษาจีนอย่างนั้น
ำใช่ครับ
อืมภาษาจีน
ใช่ไหม อ๋อคือเราสนใจเรื่องศัพท์
ใช่ครับ
ได้ศัพท์
เราจะได้ฟังหนูนิวร้องเพลงปะหรือว่า
ทั่วเลยทั่วโลกเลย
จับอะไรได้หมดเลยครับเป็นคนที่เชี่ยวชาญเรื่องนี้พอ
โอ้โห
พอสมควร
สมควร
แต่
เลย
คนดูครับบางคนเขาแบบไม่เชื่อ
ครับ
อืม
ว่าเฮ้ย ข้อมูลที่เราได้มามันจะจริงหรือเปล่า แน่นอนว่าเราก็ต้องมาพิสูจน์กันในรายการแบบสดๆอย่างนี้เลยดีกว่า
อ่าต้องพิสูจน์กันหน่อย พิสูจน์กันหน่อยในรายการ
เดี๋ยว พี่จะทดลองว่า นุนิวจำศัพท์ได้เก่งจริงหรือเปล่า พร้อมไหมฮะ
ครับ ยังครับยังไม่พร้อม
อ่ะเดี๋ยวพี่ให้เวลาอ่ะ
เลยต้องเล่นฉีกต้องเล่นฉีก
พร้อมยังฮะ
ยัง
โอเคไม่เป็นไรครับพี่พร้อมแล้ว นี่คืออุปกรณ์ในการทดสอบ
อุปกรณ์ในการทดสอบ
ไพ่ละฮะ
ใช่ครับก็นุนิวจำศัพท์เก่งมากถูกไหม
ใช่ครับ
จำศัพท์
อ่ะงั้นเริ่มจากอันนี้เลยครับ
อ่ะศัพท์ก่อน
พี่จะให้ดูนี่อันนี้คือ
อืม
เอ็ด
เอ็ดครับ
โพธิ์ดำ
โพธิ์ดำ
เอาโพธิ์ดำใช่ไหมครับ
ถูกไหมฮะ เอ็ดโพธิ์ดำ
เอ็ดโพธิ์ดำ
ครับ
จำศัพท์เก่งมากใช่ไหม
ใช่ครับ
นี่นะครับเอ็ดโพธิ์ดำใส่ไปในนี้ปุ๊บ
แล้วสับสับสับ
สับ
สับสับสับ
อ
สับ
สับืสับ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 
ม
เอ็ดโพธิ์ดำอยู่ตรงไหนฮะ
อันนี้น่าจะยากเกินไปสำหรับความรู้ของผมนะครับ
อ้าว ไหนบอกจำศัพท์เก่งมากอ่ะไหนลองอ่ะลอง
เออ
เอาสักใบหนึ่ง
สักใบหนึ่ง
เออ
ผมว่าตรงนี้
ลงนี้นะอ่ะโอเค
ลูกกูต้องมาทำอะไรแบบนี้ด้วยอ่ะ
อุ้ย
ผิด
คุณจำศัพท์ไม่เก่งเลย
คุณจำศัพท์ไม่เก่งเลย
แต่มันเป็นโพธิ์ดำนะครับ
ทำไมไม่ใช่เอดไงลูก
อ๋อถือว่าถูกครึ่งหนึ่ง
ถูกครึ่งหนึ่งถูกครึ่งหนึ่ง
ถูกครึ่งหนึ่ง
ครึ่งหนึ่ง
ได้ครึ่งคะแนน
ครึ่งคะแนนไหมเหรอ
มึงแล้วถ้าโดนนิวหยิบขึ้นมาเป็นเอดโพธิ์ดำจริงๆอ่ะ
อืม อ่ะเอาไปก็ได้ครึ่งคะแนนแต่
อืม
แล้วเธอเก่งเกินแล้วนะ
ถือว่ายังไม่เก่ง
ยังไม่เก่งนะครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องที่คุณบอกว่าเอ้ยจำศัพท์เก่งผมว่าคุณ
คุณโกหก
ไม่ใช่ละ
ไม่ใช่ละ
คุณไม่ได้เก่งเลยอ่ะอ่ะอ่ะเนี่ยอ่ะผมเหลือให้สองอันสองอันเลย
สองใบ
มีแปดกับเจ็ดให้หาเลขแปด
เลขแปด
อ่ะอันไหนเดี๋ยวผมสับให้ดูเนี่ยอึ๊บนี่
สรุปได้เลย อ่ะจำศัพท์
เลขแปดอยู่ตรงไหนอยู่ไหนครับเลขแปด
ผมว่าใบนี้ครับ
ใบนี้ใช่ไหม
คุณจำศัพท์เก่ง
คุณคุณมีคนกระล่อนนะผมว่า
สรุปหนูเราก็หยิบถูก
ผม มีใบเดียวเลยเลขแปดอยู่ตรงไหนอยู่ข้างไหนอ่ะอืมคุณอย่าแอบมองสิ
อืม
อย่าแอบมอง
ผมรู้ว่ามันยาก
มันยาก
โจทย์ข้อนี้ยากมากเลยอะครับ
ไม่งั้นคุณจำศัพท์เนี่ยเห็นไหมคุณจำศัพท์ไม่เก่งเลยเห็นไหมอ่ะผมให้คุณดูอีกทีนี่เลขแปดนะ
คุณจับศัพท์ไม่ได้นะ เออ จำศัพท์ให้ได้นะ
ผมจะสับให้ดูเลยนี่
อ่ะสับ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 
ปั๊บปั๊บ อันไหนเลขแปดอยู่ตรงไหน
ยากกว่าโอเน็ตที่ผมเคยสอบตอนมหกอีกครับ
ยากกว่าเนี่ยที่นางสอบอีกอะแก
เนี่ยเห็นไหม แค่นี้ก็ พวกคุณก็รู้แล้วใช่ไหมว่านุนิว จำศัพท์ไม่เก่งเลย
จำศัพท์ไม่เก่งเลย
ถ้าไม่ได้มาออกรายการนี้ผม น่าจะไม่รู้ตัวเองเลยครับว่าตัวเองแบบ
โอ้
โอ้ย
ผมผม
เรื่องนี้น่าจะไม่ได้แล้ว
ผมผิดหวังในตัวนุนิวมากๆ
ผิดหวังอ่ะ
ผมอยาก
อย่ามาผิดหวังในตัวลูกดูนะ
ลาออกจากวงการไปเรียนใหม่เลยครับ
เดี๋ยวผมจะให้แฟนคลับผมถล่มคุณ
ต้องไปเรียนใหม่แล้วลูก
แฟนคลับผมมีจำนวนอยู่ สิบเจ็ดคน
ถล่มถล่ม แฟนคลับถล่ม
แอคเคาท์ผมสิบหก แล้วก็ผมอีกหนึ่ง
อีกหนึ่ง
มีแฟนคลับพี่เบียร์นี่ มีแต่คนชื่อเบียร์เลย
ใช่ครับ
ใช่ครับ
แล้วก็เขียนเป็น สิบเจ็ดภาษาแต่ชื่อเบียร์หมดเลย ทีนี้มาถึงผลงานเรื่องเพลงบ้างครับ นอกจากนุนิวจะเล่นซีรีส์แล้ว
โอ้ย
ยังมีผลงานเพลงด้วยของเป็นของตัวเองเลยถูกไหมฮะ
มิติใหม่สุดๆ
ใช่ครับ
มาหลายหลายซิงเกิลยังครับ
เอาจริงๆนะบอกเลยว่าไม่เคยดู Buffalo
ก็ตอนนี้มีสามซิงเกิลแล้ว
Talk ได้นานไม่เคยดู Buffalo Talk แบบเต็มๆจนได้มาดูอี
โห ทีนี้
พี นี้ละ
อยากให้เลือกมาสักสักนิดนึงว่าแบบเฮ้ยในส่วนตัวเลยตัวเองเนี่ยชอบ
BUFF Talk นะ
เพลงไหนมากที่สุด
ค่ะ
ผมมีเพลงหนึ่งครับที่ชอบมากแต่ว่าเพลงนั้นไม่ได้เป็นซิงเกิลครับเป็นเพลงที่โหประมาณสองปีกว่าๆได้แล้ว
อ๋อ อ่าครับครับ
ไอ้คนน่ารักครับ
ไอคนน่ารักทำไม่ทำทำไม่ผิดมา
เออ ก็เข้าเข้าใจเข้าใจแต่
ขอบคุณค่ะ
อย่าอย่าไม่ไม่ไม่ต้องไอ้นี่ก็ได้อย่าเพิ่งตอนนี้ดีกว่าเพราะว่ามันมีกล้องอยู่มันดูไม่ดี ถูกไหมเวลาเราพูดกันหลังกล้องก็ได้
ไม่ไม่ใช่ครับ
เออ
คือคือไม่พี่พี่พี่เอาแค่คำถามพี่ก่อนดีกว่าแบบอยากรู้เฉยๆว่าแบบนุนิวชอบเพลงอะไรของตัวเอง
เอาข้อหลังพี่ก่อน เพลงอะไร
ที่สุด
ไอ้คนน่ารัก
โอ้ย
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 พี่เบียร์ พี่เบียร์เป็นอะไร
คือ ไอ้พี่ คือมันรู้สึกแปลกๆไงมันคือ
รู้สึกแปลก
ไม่ค่อยมีใครชมพี่เท่าไหร่ไงแต่แบบเออ
ผมไม่ได้เอ่อ
ไม่ไม่คือคือคือพี่
ไอ้คน
ๆ
อยากรู้เพลงเฉยๆ
อยากดูเพลงเฉย
อยากรู้เพลงอยากรู้แบบว่าเอ้ยนุนิวชอบเพลงอะไรนะที่สุดเลย
ไอ้คนน่ารักครับ
อ้าย
ๆเบามาก เออ
จริงเปล่าจริงเปล่า
จริงเปล่า
คือ ไม่ค่อยมีใครบอกพี่อย่างนี้หรอกนะพี่
อืม ผม
เออ
อันนี้พี่เบียร์เขินเหรอครับ
ใช่คือ
แบวมากพี่เบียร์
พี่แบบว่ามัน ทำตัวไม่ถูกอ่ะมันแบบว่าเออนะ ไม่ค่อยมีใครบอกพี่อย่างนี้นะ
ผมไม่ค่อยอยากพูดอย่างนี้เลยครับ แต่ผมไม่ได้ชมพี่เบียร์ครับ
<laughs>
ไม่ได้ชมเหรอ
ชื่อเพลงไอ้คนน่ารักครับ
ไม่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 ได้ชมพี่อะ
ไม่ส่ง
ไม่ได้ชมครับ
<chuckles>
พี่
อุ้ยแต่น้องมีมารยาทในการปฏิเสธมากเลย
พี่ไม่น่ารัก
ก็
เนาะถึงแม้ว่าจะเป็นรายการ BUFF Talk นะแต่น้องมีมารยาทมากเลย
อ่ะพี่พี่ไม่น่ารักตรงไหน
โหหุยลิ้นยาวมากเลยครับ
ลิ้นยาวมาก
ไม่น่ารักนะ
เอ้ยน่ารักเหรอหนูนิวไม่น่ารักหรอพี่เบียร์ไม่น่ารักหรอ
น่ารักก็ได้ครับ ผมว่าโอเคน่ารักนะครับน่ารัก
น่ารักเหรอครับ
น่ารักมากเลยครับ
น่ารัก
น่ารักนะหนูนิ
ผมว่าพี่เบียร์
เพราะนั่น
วอะ
อย่าทำหน้าแบบเมื่อกี้อีกนะครับ
จ้า
<chuckles>
พี่ก็พยายามจะทำให้น่ารักไง
เดี๋ยว โอ้อย่าทำน่ารักครับ
น่ารักแล้วครับน่ารัก
อย่าทำเลยครับ ผมว่า
ใช่
มันพี่เบียร์เฉยๆก็น่ารักแล้วครับ
อ๋อ
เอ้
ทำหน้าเมื่อกี้แล้วยิ่งน่ารักเลยครับ
ย
โอ้
น่าเป็นคนปฏิเสธคน
ผมกลัวคนดูเขาจะใจ
ใช่
ได้ได้น่ารักดีนะหนูนิวเนาะ
ละลาย
ยินดีครับเพราะว่า
อย่าให้ทีหลังอย่าทำอีกดีกว่านะ
น่ารักอ่ะ
โอเคงั้นเดี๋ยวพี่จะจะไม่ทำให้น่ารักกว่านี้แหละ
อ๋ออย่าทำเลยครับ
นะเพราะว่า หน้ามันเริ่มไม่เป็นคนแล้วเมื่อกี้
โอ้
อ๋อ
ย
น่ารักมากครับ อยู่เฉยๆดีกว่าครับพี่เบียร์เฮ้
อืม
<chuckles>
ยไม่เคยเจอใครน่ารักขนาดนี้
อื
น่ารักขนาดนี้มา
เลยครับ
มขอบคุณครับ
ก่อน
นั่งหน้านิ่งๆก็น่ารักนะครับ
อืม
ขึ้นจ้าโอเค
แล้วก็เรื่องเพลงอีกครับมันมีอีกเพลงหนึ่งที่แบบโหพี่ฟังแล้วแบบชอบมากๆเลยครับ
ครับ
คือเพลงขึ้นใจถูกไหมฮะ
ใช่ครับ
อ๋ออันนั้นเรื่องราวเพลงนี้มันเกิดมาได้ไงฮะ
อืม เพลงนี้เป็นซิงเกิลล่าสุดของผมเลยครับซิงเกิลที่สามครับใช่ครับก็ตอนนั้นอยากทำเอ่อเพลงเศร้าครับ
ล่าสุดเลย อืม อ่า
แล้วก็อยากได้คอนเซปต์ที่มีความเศร้าแต่ว่าไม่อยากให้เศร้าไปสักร้อยเปอร์เซ็นต์ครับอยากได้เศร้าที่ยังมีความสวยอยู่ครับ
อืม อ๋อ
เลยเป็นคอนเซปต์ว่าจำฉันได้อยู่ไหมครับ
อืมก็เลยกลายเป็นเพลงขึ้นใจใช่ไหม
จำฉันได้อยู่ไหม
ใช่ครับ
อ๋อแน่นอนว่า
คนที่เธอรักกัน
เวลาศิลปินมารายการของพี่ก็ต้องแบบ
จำฉันได้อยู่ไหม
เอ้ยโชว์ศักยภาพนิดนึงนะครับและแน่นอนว่าเพลงนี้เป็น
อยากรู้ว่าโนนิวจะมาแนวไหนอะ
ซิงเกิลล่าสุดด้วยทุกคนก็ต้องรอรอดูนะครับ
ครับ
วันที่เคยรักกัน
ก็เพื่อไม่ให้เป็นการแบบว่าผิดหวัง นะฮะอยากให้นุนิวโชว์ขึ้นใจให้ดูหน่อยในรายการนี้ได้ได้ไหมฮะ
อืม
ได้
ได้ครับวันนี้พร้อมมากครับ
พร้อมใช่ไหมฮะโอเคถ้าพร้อมแล้วโชว์ขึ้นใจได้เลยครับ
นี่ครับ
อะไรครับเนี่ย
ขึ้นฉ่าย
เออเกินคาด กูไม่คิดถึงขึ้นช่ายเลย กูไม่ได้คิดถึงขึ้นช่ายเลย คือ
ครับ
แหวกมาก
โอ้ ขึ้นใจจริงๆไม่ใช่ผักชีเลยขึ้นใจ
เล่น ขึ้นช่าย ขึ้นช่าย
ขึ้นใจ
ขึ้นขึ้นอะไร
ขึ้นใจ
ขึ้นใจ
คือตั้งใจมา
ยังไม่ใช่
ยังยังไม่ใช่
ฟังนูนิวร้องเพลงแต่ว่า
ขึ้นใจ
ก็อยากดูว่านูนิวจะมามุก
ขึ้นใจ
ใกล้เคียงครับ
ไหน
โอ้แต่ยาวเลยทางนี้
ขึ้นใจครับ
ขึ้นช่าย
ขึ้น ใจ
เกือบจะได้
เกือบแล้วนะ
เกือบจะได้แล้วค่ะอีกนิดนึง
ยังไง
ขึ้นใจ
ขึ้นช่าย
ขึ้น ใจ
เอ้ยถูกเลยครับ
โหโอ้
จำฉันได้ไหม
ตอนแต่ง เขียนชื่อเพลงมันยากขนาดนี้เลยเหรอ
ก็
ท่อนท่อนฮุกเพลงขึ้นขึ้นขึ้นใจนี่
ขึ้นใจ
พื้นที่เคยรัก
มันร้องไง
หรือมีแค่ฉันที่จำ
กัน
ขึ้นใจ
หรือมีแค่ที่ฉันจำ
หรือมีแค่ฉันที่จำ
แค่ฉันที่จำ
หรือมีแค่ฉันที่จำ
ฉันที่จำ
ขึ้น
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 ใจ
ใจ
เมื่อไหร่ที่นึกถึงก็
เรื่องเรื่องแบบว่า accent นี่ต้องแบบชัดเจนมากๆเลยนะ
ต้องชัดครับเพราะว่าผมเป็นคน
หรือมีแค่ฉันที่จำ
ค่อนข้าง ฟิกซ์เอ่อค่อนข้างให้ความสำคัญเรื่องสำเนียงครับ
ขึ้นใจ
โอ้โห อย่างนี้เวลาแบบ
เออ
ในคอนเสิร์ตนี่แฟนเพลง
นั่งเก่งเนาะในไปรายการนี้แล้วได้เอาตัวรอดตัวเองได้อ่ะน่ารักอ่ะ
เวลาร้องคำนี้มาโหสนั่นฮอเลยขึ้นใจ
ใช่
ต้องอย่างนี้ใช่ไหม
ต้องขึ้นใจ
ไม่ใช่ไม่ใช่แบบขึ้นใจ
ไม่ได้ครับ
ไม่ได้เลย
ขึ้นใจก็ไม่ได้ครับ
ขึ้นใจก็ไม่ได้
ไม่ได้ครับ
อันไหนโชว์อีกสักทีหนึ่งถ้าไปร้องเพลงนี้ในคอนเสิร์ตต้องลองว่า
หรือมีแค่ฉันที่จำขึ้นใจ ขึ้นใจ
โอเคขึ้นใจ
กูแค่กูมีความสุขละวันนี้กูได้ฟังนูนิวร้องเพลงแล้ว ถึงแม้จะเป็นเวอร์ชั่นใหม่แบบใหม่สุดๆสองพันยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่แบบวันนี้ด้วยอ่ะเป็นการต้อนรับครึ่งปีที่ดีมากเลยค่ะหนูนิวชวลิน หรือมีแค่ฉันที่จำขึ้นใจ โอ้ย ประมาณนี้แล้วกันค่ะทุกคนค่ะไม่อยากให้แบบไม่อยากดูเต็มๆนะคะมันจะเป็นการการน่าเกลียดไปนิดนึงแต่ว่าขออนุญาตพี่พี่ Buffalo Gag ตรงนี้แล้วกันขอบคุณขอโทษพี่เบียร์แล้วก็ขออนุญาตมา react แล้วกันให้ให้กลุ่มแฟนคลับได้ได้แสดงความคิดเห็นนะคะในการที่นูนิวไปออกรายการเพราะว่าเราก็จะ react นูนิวไปออกรายการปกติอยู่แล้วนะคะแต่ว่าครั้งนี้ถือว่าพิเศษสุดๆกับการไป BUFF Talk นะคะ อี พี ที่หกสิบแปดในครั้งนี้ถือว่า โนนิวทำสำเร็จนะคะในการที่ไปออก BUFF Talk แล้วไม่ตายใหม่เลยนะคะน้องก็คือเอาตัวรอดได้ รวมไปถึงเอ่อคอนเทนต์ต่างๆนะคะที่เกิดขึ้นไม่ต้องเป็นซีเรียสเพราะมันเป็นการคุยกันแบบถอดสมองนะคะก็ถอดสมองไปที่ที่เรียบร้อยนะคะได้ทั้งน้ำตาได้ทั้งรอยยิ้มได้ทั้งความสุขแล้วก็ได้ความสนุกสนานในการดู reaction อันนี้มากด้วยนะคะก็ต้องขอบคุณพี่เบียร์นะคะแล้วก็ทีมงาน Buffalo Gag ด้วยแล้วก็รวมไปถึงนูนิวด้วยนะคะคิดถึงมากและจากนี้นะคะทุกคนเวลาไปคอน เตรียมเลย หรือมีแค่ฉันที่จำขึ้นใจ มาแล้วค่ะ see you สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย